สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือเกมโซเชียลเนาะ อ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเราเริ่มที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะหรือจะกดปุ่มฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้นะครับตรงนี้นะครับขอให้เราอ่าขอไปครับตรงนี้ขอให้เราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ มันต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้เนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะของเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับมาเลือกเมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็ให้เราเลือกมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ด้านบนสุดนะครับ อ่ะเราเริ่มมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับก็จะให้เลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มนะครับมันจะมีแพลตฟอร์มได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะทีนี้ครับแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับเราเลื่อนกลับมาที่แพลตฟอร์ม Facebook เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับขอจะให้เลือกหัวข้อที่เราต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่จะปั๊มหัวข้ออะไรเนาะทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาหาหัวข้อ อ่าหัวข้ออันนี้นะครับก็คือเพิ่มคนดู live stream รวมสามเซิร์ฟหรือว่าเพิ่มคนดู live stream มาใหม่นะครับทีนี้หัวข้อสองหัวข้อนี้คุณผู้ชมจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับหรือว่าอ่ะหรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกตามผมก็ได้นะผมจะมาที่เป็นอันที่มาใหม่แล้วกันนะครับเพิ่มคนดู live stream มาใหม่เนาะ อาทีมาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับ อาทีนี้ครับตรงช่องบริการครับเขาจะมีหลายตัวเลือกให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะเห็นไหมตัวแต่ละบริการครับแต่ว่าข้อแตกต่างมันจะไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันเนาะอ่ะมาที่ตัวแรกก็คือเป็นคนเข้าชมไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับสิบห้านาทีครับสิบห้านาทีหมายถึงว่าหลังจากเออภายในสิบห้านาทียอดก็จะขึ้นให้เรานะครับเห็นไหมสิบห้านาทีนี้เนาะสูงสุด สามสิบเค นะครับเห็นไหมปั๊มได้สูงสุด สามหมื่น นะครับก็คือ สามสิบเค เนาะ อ่าใช่ครับถูกละอ่ะส่วนด้านขวาตรงนี้จะเป็นราคาเนาะอาทีนี้ครับมันจะมีหลายตัวบริการอื่นๆมากมายที่อย่างที่ทุกคนเห็นเอ้ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับแต่ว่าข้อแตกต่างมันก็คือเป็นแค่ตกต่างข้อแตกต่างนิดเดียวก็คือตรงมันแค่เปลี่ยนตรงเวลาเห็นไหมครับเวลามันก็จะมากขึ้นกว่าเดิมเนาะตรงนี้เนาะเห็นไหม แล้วก็ราคาก็จะขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่เวลาขึ้นแล้วก็ราคาไม่ขึ้นนะราคาก็จะขึ้นตามด้วยนะครับเห็นไหมมันแตกต่างกันแค่นิดเดียวครับคุณผู้ชมต้องการที่จะใช้เวลาเท่าไหร่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับต่างกันแค่เวลากับราคาเนาะอ่าโอเคครับผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะสิบห้านาทีนะ อ่าทีนี้มาช่อง <coughs> ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราไปต่อได้เลยเนาะ อ่ะ มาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้า ไลฟ์สดนะครับแล้ว copy ลิงก์ไลฟ์สดที่ต้องการจะปั๊มนะครับเอาลิงก์ไลฟ์สดที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับอาทีนี้มาช่องจำนวนนะครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มเนาะมันจะมีขั้นต่ำบอกนะครับขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ อันนี้มาดูตรงช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งได้เลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าทีนี้ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดที่เราใส่เมื่อกี้เนาะสำหรับที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับ <coughs> ขออภัยครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานแล้วก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินงานหาเราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อว่าเราซื้อของเข้าบริการถูกหรือเปล่าหรือว่าใส่ลิงก์หรือใส่อะไรถูกหรือเปล่านะครับ อ่ะมาตรงตรงนี้นะครับคือบริการนะตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับลองเช็คดีๆนะว่าเราซื้อถูกหรือเปล่าเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอ่าจะเป็นลิงก์ที่เราใส่ไว้นะครับก็คือลิงก์อ่ะถ้าเราใส่ผิดอ่ะเราจะไม่สามารถที่จะปั๊มได้เลยนะคุณผู้ชมเนาะอ่ะที่วิธีการเช็คลิงก์ให้กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับมันจะวิ่งเข้าไปที่หน้าลิงก์ที่เราใส่ไว้เนาะส่วนด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกนะครับ ว่าตอนนี้ครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมี สาม ช่องทางให้ให้เราเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สอง TrueMoney Wallet ช่องทางที่สามคริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะและส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าไลฟ์สดของเราก่อนนะว่าตอนนี้ครับยอดคนดูมันขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้มีคนดูอยู่แปดนะครับเห็นไหมยอดไลฟ์สดของเรามีคนดูอยู่แปดแล้วเนาะเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดคนดูก็ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตอนนี้นะครับมันอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินงานสักครู่เนาะก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับยอดขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยแปดคนดูแล้วเนาะอ่าโอเคครับสำหรับที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่าให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้ให้เรามาที่เมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ อ่าเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะตอนนี้ให้ใส่หัวเรื่องก็ใส่ข้อความแล้วก็ใส่ไฟล์นะครับเพื่อเป็นการยืนยันนะแล้วก็กดส่งตรวจได้เลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ